คำขวัญวันเด็ก 2568 มัด รวมคำขวัญวันเด็กแห่งชาติ ตั้งแต่อดีต จนถึงปัจจุบันวันเด็กแห่งชาติ มัดรวมคำขวัญวันเด็ก จากนายกรัฐมนตรีทุกยุคทุกสมัย พร้อมเช็คคำขวัญวันเด็กปี 2568 จากนายกอิงแพทองธารวันเด็กแห่งชาติปี 2568 ปีนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ 11 มกราคม 2568 ซึ่งตามธรรมเนียมในแต่ละปีก่อน จะถึงวันเด็กนายกรัฐมนตรีจะมีการมอบคำขวัญเนื่องในวันเด็กแห่งชาติ และในปีนี้ นายกอิงแพทองธารชินวัตรก็ได้ออกมาประกาศคำขวัญวันเด็กแห่งชาติปี 2568 นั่นก็คือทุกโอกาสคือการเรียนรู้พร้อมปรับตัวสู่อนาคตที่เลือกเอง นอกเหนือจากคำขวัญวันเด็กแห่งชาติปี 2568 วันนี้ฐานเศรษฐกิจจะพามาย้อนรอยคำขวัญเด็กตั้งแต่อดีต นับตั้งแต่ยุคสมัยของจอมพลแหลกพิบูลสงคราม หรือจอมพลป.ที่ถือเป็นผู้บุกเบิก เป็นผู้ริเริ่มคำขวัญวันเด็กนับตั้งแต่ปี 2499 หลังจากนั้นก็ว่างเว้นไป 2 ปีจนมาถึงยุคสมัยของสมัยจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์นายกรัฐมนตรีที่ได้มีการกลับมามอบคำขวัญวันเด็กอีกครั้งในปี 2502 และตั้งแต่นั้น มานายกรัฐมนตรีของไทยก็จะมีคำขวัญวันเด็กออกมาเป็นธรรมเนียมปฏิบัติต่อเนื่องในทุกๆปี ซึ่งแต่ละคนแต่ละท่านจะมีคำขวัญวันเด็กออกมาว่าอย่างไรกันบ้างตรวจสอบได้ดังต่อไปนี้ จอมพลแปลก พิบูลสงคราม ปี 2499 จงบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นและส่วนรวม จอมพลศึก ธนรัตน์ ปี 2502 ขอให้เด็กสมัยปฏิวัติของข้าพเจ้าจงเป็นเด็กที่รักความก้าวหน้า ปี 2503 ขอให้เด็กสมัยปฏิวัติของข้าพเจ้าจงเป็นเด็กที่รักความสะอาด ปี 2504 ขอให้เด็กสมัยปฏิวัติของข้าพเจ้าจงเป็นเด็กที่อยู่ในระเบียบวินัย ปี 2505 ขอให้เด็กสมัยปฏิวัติของข้าพเจ้าจงเป็นเด็กที่ประหยัด ปี 2506 ขอให้เด็กสมัยปฏิวัติของข้าพเจ้าจงเป็นเด็กที่มีความขยันหมั่นเพียรมากที่สุด จอมพลถนอม กิติขจร ปี 2508 เด็กจะเจริญต้องรักเรียนเพียรทำดี ปี 2509 เด็กที่ดีต้องมีสัมมาคารวะมานะบากบั่นสมานสามัคคี ปี 2510 อนาคตของชาติจะสุขใสหากเด็กไทยแข็งแรงเรียนดีมีความประพฤติเรียบร้อย ปี 2511 ความเจริญและความมั่นคงของชาติไทย ในอนาคตขึ้นอยู่กับเด็กที่มีวินัยมีความเฉลียวฉลาดรักชาติยิ่ง ปี 2512 รู้เรียนรู้เล่นรู้สามัคคีเป็นความดีที่เด็กพึงจำ ปี 2513 เด็กประพฤติดีและศึกษาดีทำให้มีอนาคตแจ่มใส ปี 2514 ยามเด็กจงหมั่นเรียนเพียรกระทำดีเติบใหญ่ จะได้มีความสุขความเจริญ ปี 2515 เยาวชนฝึกตนดีมีความสามารถ ปี 2516 เด็กดีเป็นศรีแก่ชาติเด็กฉลาดชาติเจริญ นายสัญญา ธรรมศักดิ์ ปี 2517 สามัคคีคือพลัง ปี 2518 เด็กดีคือทายาทของชาติไทย ต้องรวมใจร่วมพลังสร้างความสามัคคี หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ ปราโมช ปี 2519 เด็กที่ต้องการเห็นอนาคตของชาติรุ่งเรือง จะต้องทำตัวให้ดีมีวินัยเสียแต่บัดนี้ นายธานินทร์ ไกรวิเชียร ปี 2520 รักชาติศาสน์กษัตริย์เป็นคุณสมบัติของเยาวชนไทย พลเอกเกรียงศักดิ์ ชมนันท์ ปี 2521 เด็กดีเป็นศรีแก่ชาติเด็กฉลาดชาติมั่นคง ปี 2522 เด็กไทยคือหัวใจของชาติ ปี 2523 อดทนขยันประหยัดเป็นคุณสมบัติของเด็กไทย พลเอกเปรม ติณสูลานนท์ ปี 2524 เด็กไทยมีวินัยใจสัตย์ซื่อรู้ประหยัดเคร่งครัดคุณธรรม ปี 2525 ขยันศึกษาใฝ่หาความรู้เชิดชูชาติศาสน์กษัตริย์เป็นคุณสมบัติของเด็กไทย ปี 2526 รู้หน้าที่ขยันซื่อสัตย์ประหยัดมีวินัย คุณธรรม ปี 2527 รักวัฒนธรรมไทย ปี 2528 สามัคคีนิยมไทย มีวินัยฝ่ายคุณธรรม ปี 2529 นิยมไทย มีวินัยใช้ประหยัดใจสัตย์ซื่อถือคุณธรรม ปี 2530 นิยมไทย มีวินัยใช้ประหยัดใจสัตย์ซื่อถือคุณธรรม ปี 2531 นิยมไทย มีวินัยใช้ประหยัดใจสัตย์ซื่อถือคุณธรรม พลเอกชาติชาย ชุนหวัน ปี 2532 รักชาติศาสน์กษัตริย์ใจสัตย์ซื่อถือคุณธรรม ปี 2533 รักชาติศาสน์กษัตริย์ใจสัตย์ซื่อถือคุณธรรม ปี 2534 รู้หน้าที่มีวินัยฝ่ายคุณธรรมนำชาติพัฒนา นายอานันท์ ปัญญารชุน ปี 2535 สามัคคีมีวินัยฝ่ายศึกษา จันยงาม นายชวน หลีกภัย ปี 2536 ยึดมั่นประชาธิปไตยรวมใจพัฒนารักษาสิ่งแวดล้อม ปี 2537 ยึดมั่นประชาธิปไตยรวมใจพัฒนารักษาสิ่งแวดล้อม ปี 2538 สืบสานวัฒนธรรมไทย รวมใจพัฒนารักษาสิ่งแวดล้อม ปี 2541 ขยันประหยัดซื่อสัตย์มีวินัย ปี 2542 ขยันประหยัดซื่อสัตย์มีวินัย ปี 2543 มีวินัยฝ่ายเรียนรู้คู่คุณธรรมนำประชาธิปไตย ปี 2544 มีวินัยฝ่ายเรียนรู้คู่คุณธรรมนำประชาธิปไตย นายบรรหาร ศิลปอาชา ปี 2539 มุ่งหาความรู้เชิดชูความเป็นไทยหลีกไกลยาเสพติด พลเอกชวลิต ยงใจยุทธ ปี 2540 รู้คุณค่าวัฒนธรรมไทย ตั้งใจใฝ่ศึกษาไม่พึ่งพายาเสพติด นายทักษิณ ชินวัตร ปี 2545 เรียนให้สนุกเล่นให้มีความรู้สู่อนาคตที่สดใส ปี 2546 เรียนรู้ตลอดชีวิตคิดอย่างสร้างสรรค์ก้าวทันเทคโนโลยี ปี 2547 รักชาติรักพ่อแม่รักเรียนรักสิ่งดีๆอนาคตดีแน่นอน ปี 2548 เด็กรุ่นใหม่ ต้องขยันอ่านขยันเรียนกล้าคิดกล้าพูด ปี 2549 อยากฉลาดต้องขยันอ่านขยันคิด พลเอกสุรยุทธ์ จุลานนท์ ปี 2550 มีคุณธรรมนำใจ ใช้ชีวิตพอเพียงหลีกเลี่ยงอบายมุข ปี 2551 สามัคคีมีวินัยใฝ่เรียนรู้เชิดชูคุณธรรม นายอภิสิทธิ์ เวชชาชีวะ ปี 2552 ฉลาดคิดจิตบริสุทธิ์จุดประกายฝันผูกพันรักสามัคคี ปี 2553 คิดสร้างสรรค์ขยันใฝ่รู้เชิดชูคุณธรรม ปี 2554 รอบคอบรู้คิดมีจิตสาธารณะ นางสาวยิ่งลักษณ์ ชินวัตร ปี 2555 สามัคคีมีความรู้คู่ปัญญาคงรักษาความเป็นไทยใส่ใจเทคโนโลยี ปี 2556 รักษาวินัยใฝ่เรียนรู้เพิ่มพูนปัญญานำพาไทยสู่อาเซียน ปี 2557 กตัญญูรู้หน้าที่เป็นเด็กดีมีวินัยสร้างไทยให้มั่นคง พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา ปี 2558 ความรู้คู่คุณธรรมนำสู่อนาคต ปี 2559 เด็กดีหมั่นเพียรเรียนรู้สู่อนาคต ปี 2560 เด็กไทยใส่ใจศึกษาพาชาติมั่นคง ปี 2561 รู้คิดรู้เท่าทันสร้างสรรค์เทคโนโลยี ปี 2562 เด็กเยาวชนจิตอาสาร่วมพัฒนาชาติ ปี 2563 เด็กไทยยุคใหม่รู้รักสามัคคีรู้หน้าที่พลเมืองไทย ปี 2564 เด็กไทยวิถีใหม่ รวมไทย สร้างชาติด้วยภักดีมีคุณธรรม ปี 2565 รู้คิดรอบคอบรับผิดชอบสังคม ปี 2566 รู้หน้าที่มีวินัยฝ่ายความดี นายเศรษฐา ทวีสิน ปี 2567 มองโลกกว้างคิดสร้างสรรค์เคารพความแตกต่างร่วมกันสร้างประชาธิปไตย นางสาวแพทองธาร ชินวัตร ปี 2568 ทุกโอกาสคือการเรียนรู้พร้อมปรับตัวสู่อนาคตที่เลือกเอง
เด็กดีต้องมีหน้าที่10อย่างด้วยกัน เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10อย่างด้วยกัน
หนึ่งนับถือศาสนา สองรักษาธรรมเนียม น สามเชื่อพ่อแม่ครูอาจารย์ที่วาจานั้นต้องสุภาพอ่อนหวานห้ายึดมั่นกตัญญู หกเป็นผู้รู้รักการงานเจ็ดต้องศึกษาให้เชี่ยวชาญต้องมานะบากบั่นไม่เกียจไม่คร้านแปดรู้จักออมประหยัด เก้าต้องซื่อสัตย์ตลอดกาลน้ำใจนักกีฬากล้าหาญให้เหมาะกับการสมัยชาติพัฒนา 10ทำตนให้เป็นประโยชน์รู้บาปบุญคุณโทษสมบัติชาติต้องรักษา เด็กสมัยชาติพัฒนาจะเป็นเด็กที่พาชาติไทยเจริญ
เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10อย่างด้วยกัน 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 เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10อย่างด้วยกัน
หนึ่งนับถือศาสนา สองรักษาธรรมเนียมมัน สามเชื่อพ่อแม่ครูอาจารย์ที่วาจานั้นต้องสุภาพอ่อนหวานห้ายึดมั่นกตัญญู หกเป็นผู้รู้รักการงานเจ็ดต้องศึกษาให้เชี่ยวชาญต้องมานะบากบั่นไม่เกียจไม่คร้านแปดรู้จักออมประหยัด เก้าต้องซื่อสัตย์ตลอดกาลน้ำใจนักกีฬากล้าหาญให้เหมาะกับการสมัยชาติพัฒนา 10ทำตนให้เป็นประโยชน์รู้บาปบุญคุณโทษสมบัติชาติต้องรักษา เด็กสมัยชาติพัฒนาจะเป็นเด็กที่พาชาติไทยเจริญ
เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10อย่างด้วยกัน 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 เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10อย่างด้วยกัน